เออ ไม่ฉลาด
ไปที่ใครก็พาไปนอนไว้ทางนี้
เอาปุ๊กลุกไปส่งพี่เขาหน่อย
ต้องมีคนนอนแม่คนดีแล้วใครล่ะ
ก็โง่หิวไป
นะ
ให้พ่อแม่นี่แหละ
เออให้เจ้าโอ้ไอ้จอมนอนก่อน
พ่อก็แม่นี่แหละ
ตัวอย่างที่ดีไง พ่อจอมกับเจ้าโอ้มันดีที่สุดแล้ว เออโน่นโน่นตัวเสือกมา อย่าเพิ่งให้นะบาทนะขึ้นนะ โอ้ย โอ้ยเพิ่งให้พ่อแม่ขึ้นไปนอนก่อนเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกเพราะเองไม่มีเคยมีปัญหาอะไรกันใช่ไหมล่ะ
แม่ขึ้นก่อน
แล้วก็เองเอาอย่าง
นอนก่อน
นอน
มึงก็นอนทางนี้ผัวก็นอนทางนี้ เอาบ่ผ้าห่ม
นอนอย่างเดียวนะ
บ่ นอนอย่างเดียวจะหลับ
มาโอ้
มามา โอ้ยหายจับปุ๊กลุก
ไว้ในห้องหนูไม่ได้ไงล่ะ นอน
ตอนเย็นก็ได้ไม่ต้องนี่หรอก
ทำไงเรา
นอนนอนนอนนี่ล่ะ นอนใกล้ๆกันแน่
แม่ตั้งภาพพูดได้จะอยู่ปลายเท้าไปอยู่ตรงนู้น รักกันรักกันนะ มันความยืนนะอยู่ดีมีสุข
ไกลข้ามยางไกลข้ามยางเอ้ย
ไปแล้ว เอาไปแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เอาไว้บนนอนได้ลูกไว้บนนอน
ไว้บนนอนนะไว้บนนอนนะไปขึ้นไป ถึงอย่างเขาบ้าเมื่อกี้อะ ไม่ได้ทำครั้งเลย
เอาแค่ครั้งเดียวนะ
นอน
พ่อเขาไปที่นู่นนะ เออพ่อไม่มาแล้วแม่
ที่ไหนพร
ให้สิพรลูกมาดิ
ลูกนี่
เอาทำให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้ทำไง
อย่ามาทำเป็นเหนียว
เวลาคนเยอะนี่มึงอายเวลาคนไม่เยอะไม่อาย
ให้ไว
ผู้หญิงก็กอดเนี่ยผู้หญิงก็นอนน้ำหมอนอยู่เออแล้ว
ไอ้นั่นเพิ่นก็ได้จะชู้พี่ตายเลยทีนี้ อย่าเพิ่นอย่าตะโงกนะลูก
หายใจไม่ออก
หันหน้าก่อนหันหน้า
หันหน้าก่อน
หันหน้าเข้ากันลูก
หันหน้าเข้าหากัน
ลูกเออก่อนลูกชายด้วย
หันหน้าเข้าหากันมันโอ้ย
กอดเฉยๆไม่ต้องไปหอม
จะดูจะนะจะดื้อจะด้านกันนะรักกันนะลูกรักกันอยู่ดีมีสุขรักกันนะลูก
รักกันจุ๊บ
โน่นกอบไอ้กาบหมอนโน่น กาบหมอนก่อนเออ
หมอจัง
นี่แหละก็เป็นทางการ
ตอง
เป็นทางการ
อยู่ดีมีสุข
บ้านมีเรือนรับแล้วนะจะไปเข้าบ้าน
เออไปเข้าบ้านแล้ว
บ้านมีเรือนนะรับนะ
เป็นสุขกันแท้ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้ลาภ ตั้งน้ำม่อนทับกันลูกตั้ง
โอ้ยนี่กูลงก่อนเพื่อนเลยรีบกลับนะ